สวัสดีครับ ในคลิปนี้เราก็จะมาดูการพิสูจน์อย่างง่ายๆนะเส้นผ่านศูนย์กลางนะทำไมถึงเป็นคอร์ดที่ยาวที่สุดในวงกลม เริ่มต้นให้วงกลมมีจุด O เป็นจุดศูนย์กลาง ให้ AB เป็นคอร์ดของวงกลม ต่อไปลากเส้น AC เป็นเส้นผ่านศูนย์กลางจากจุด A นะลากผ่านจุดศูนย์กลาง O แล้วก็มาที่ตรงแนวนี้จุด C AC เป็นเส้นผ่านศูนย์กลาง ลากเส้น BC นะเนื่องจาก AC เป็นเส้นผ่านศูนย์กลางก็แปลว่า ABC เป็นมุมฉาก AC เป็นเส้นผ่านศูนย์กลางของวงกลม เพราะฉะนั้น ABC เป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก ABC เป็น 90 องศา 90 องศาก็เป็นมุมที่ใหญ่กว่ามุม ACB ในสามเหลี่ยม ABC ด้านตรงข้ามมุมใหญ่ต้องยาวกว่าด้านตรงข้ามมุมเล็กนะแล้วก็มุม ABC เป็นมุมฉากนะก็ต้องโตกว่ามุม ACB นะเพราะฉะนั้นความยาวด้าน AC ก็ต้องยาวกว่าความยาวด้าน AB เพราะฉะนั้นนะคอร์ดทุกเส้นของวงกลมที่ไม่เป็นเส้นผ่านศูนย์กลางจะมีความยาวน้อยกว่าเส้นผ่านศูนย์กลางของวงกลม ตอนนี้เราก็ได้พิสูจน์แล้วว่านะ ในวงกลมนะเส้นผ่านศูนย์กลางคือเส้นตรงที่ยาวที่สุด ต่อไปนะลองพิสูจน์ดูว่าเส้นตรงที่ใกล้จุดศูนย์กลางจะยาวกว่า เส้นตรง ที่อยู่ห่างจากจุดศูนย์กลาง หรือกล่าวง่ายๆคือ คอร์ดที่ใกล้จุดศูนย์กลาง จะยาวกว่าคอร์ดที่ห่างจากจุดศูนย์กลาง ลองพิสูจน์ดูนะหรือไม่ก็โปรดติดตามตอนต่อไป สวัสดีครับ